Oh my god. Oh my
Are you? I bet he's not recording.
god.
Are you recording, Chris?
What the heck? เดี๋ยวนะ
Here's a number.
โอ้ทุกคนเห็นอะไรเปล่านั่นมันคืออะไร
Psych!
Fuck. เฮ้ยมันกำลังขึ้นมาแล้ว โอ้ fuck โอ้แม่จะดักไปเนี่ย <laughs> มันเหมือนอะไรบางอย่างทุกคนดูดิ ไปใกล้ดิ โอ้ my god. โอ้โหโอ้แต่เลย โอ้ my god. โคตรใสเหมือนน้ำทะเลเลย วิ โอ้สั่นสั่นสั่น ฮ่า เออใช่แต่ทุกคนก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย